เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ งบประมาณที่รัฐบาลใช้เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้าง หรือว่าพวกสัญญาโครงการใหญ่ ๆ ที่รัฐทำกับเอกชนน่ะ มีรายละเอียดข้างในเป็นยังไง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกฎหมายฉบับหนึ่งครับ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบคำถามพวกนี้โดยเฉพาะเลย นั่นก็คือ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ 2540 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจกับพวกเราในการเข้าไปตรวจสอบภาครัฐได้ครับ และนี่แหละครับ คือหน้าตาของตัวกฎหมายฉบับจริง ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ การมีอยู่ของกฎหมายฉบับนี้นะครับ มันก็เหมือนกับการยื่นแว่นขยายให้กับประชาชน ให้เราได้ส่องดูการทำงานของภาครัฐได้แบบชัดๆเลย ซึ่งมันก็ยืนยันหลักการที่สำคัญมากครับว่าอำนาจของรัฐเนี่ยต้องมาพร้อมกับความโปร่งใสเสมอ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจกฎหมายฉบับนี้แบบทะลุปลุกโปร่งเลยนะ เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมๆ กันใน 5 ประเด็นหลักๆ ครับ เริ่มจากสิทธิในการรับรู้ ซึ่งเป็นแกนกลางของเรื่องทั้งหมดเลย จากนั้นไปดูกันว่า เอ๊ะข้อมูลแบบไหนที่รัฐต้องเปิดเผย แล้วแบบไหนที่ยังเก็บเป็นความลับได้ ต่อด้วยเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ อย่างการปกป้องข้อมูลส่วนตัวของเราครับ และปิดท้ายด้วยคู่มือฉบับย่อว่า ถ้าจะขอข้อมูลเนี่ย เราจะใช้สิทธิ์ของเราได้ยังไง มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดของกฎหมายฉบับนี้เลย นั่นก็คือ สิทธิในการรับรู้ค่ะ นี่ไม่ใช่แค่สิทธิธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือเสาหลักต้นหนึ่งเลยที่ค้ำจุนระบอบประชาธิปไตยเอาไว้ โอ้โห ประโยคที่เห็นอยู่นี่ทรงพลังมากนะคะ เพราะว่ามันมาจากเจตนารมณ์ของผู้ร่างกฎหมายโดยตรงเลย ซึ่งก็บอกเราชัดๆเลยครับว่า การที่ประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมตัดสินใจอนาคตของประเทศได้เนี่ย มันจำเป็นต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลข้อเท็จจริง ไม่ใช่ความรู้สึก นี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมการปกครองโดยประชาชน ถึงต้องการความโปร่งใสเป็นอย่างยิ่ง พอเราเข้าใจหลักการสำคัญแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วข้อมูลอะไรบ้างล่ะ ที่เรามีสิทธิ์จะรู้ แล้วก็ใครกันที่ต้องเปิดเผยข้อมูลพวกนี้ เรามาหาคำตอบจากตัวบทกฎหมายกันเลยดีกว่าครับ คำแรกเลยที่ต้องรู้จักคือข้อมูลข่าวสารของราชการครับ ซึ่งต้องบอกว่ากฎหมายให้คำนิยามไว้กว้างมากๆเลยนะ คือครอบคลุมข้อมูลแทบจะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาอยู่ในมือของหน่วยงานรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร แผนงาน หรือแม้แต่ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเอกชนที่รัฐไปเกี่ยวข้องด้วยก็ตาม คำต่อมาคือหน่วยงานของรัฐ อันนี้ก็ต้องบอกว่าครอบจักรวาลไม่แพ้กันเลยครับ ไล่ตั้งแต่อบตใกล้บ้านเรา ไปจนถึงกระทรวงใหญ่ ๆ ในกรุงเทพ หรือแม้กระทั่งรัฐวิสาหกิจอย่างการไฟฟ้า การประปา ทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับนี้ทั้งนั้นครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่จับต้องได้กันบ้างครับ ว่าเราสามารถขอดูอะไรได้บ้างตามกฎหมายนี้ ก็อย่างเช่น แผนงานและงบประมาณประจำปีของหน่วยงานต่างๆ สัญญาสัมปทานโครงการใหญ่ ๆ ที่ทำกับเอกชน หรือแม้กระทั่งมติคณะรัฐมนตรีในเรื่องต่างๆ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่เรามีสิทธิ์เข้าถึงได้ครับ แต่แน่นอนครับว่าไม่ใช่ทุกอย่างจะเปิดเผยได้ทั้งหมด กฎหมายก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับว่า ข้อมูลแบบไหนกันนะ ที่รัฐยังสามารถเก็บเป็นความลับได้ แล้วเขาใช้อะไรเป็นเหตุผล กฎหมายกำหนดข้อยกเว้นไว้เพียงกรณีเดียวเท่านั้นครับ ที่เรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเด็ดขาด นั่นก็คือข้อมูลที่อาจจะกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งคำว่าเด็ดขาดในที่นี้ก็หมายความว่าข้อมูลประเภทนี้จะเปิดเผยไม่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปพิจารณาเหตุผลอื่นมาประกอบอีกแล้วครับ นอกจากข้อยกเว้นเด็ดขาดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีข้อมูลอีกประเภทที่หน่วยงานรัฐอาจจะไม่เปิดเผยก็ได้ ตามมาตรา 15 ครับ จุดสำคัญคือคำว่าอาจจะนะครับ คือหน่วยงานต้องใช้ดุลยพินิจโดยต้องชั่งน้ำหนักดูระหว่างประโยชน์สาธารณะ ที่จะได้จากการเปิดเผย กับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งก็ครอบคลุมตั้งแต่เรื่องความมั่นคงของประเทศ ไปจนถึงการคุ้มครองความปลอดภัยและสิทธิส่วนบุคคลเลยครับ และนี่คือประเด็นที่ผมว่าน่าทึ่งมาก คือความลับเนี่ยมันไม่ได้คงอยู่ตลอดไปนะครับ แม้แต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ พอเวลาผ่านไป 20 ปี กฎหมายกำหนดให้ต้องส่งข้อมูลเหล่านี้ ไปที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์จากเอกสารจริงได้ นี่คือการสร้างสมดุลที่ยอดเยี่ยมมากครับ ระหว่างความมั่นคงในปัจจุบัน กับสิทธิในการเรียนรู้ของคนรุ่นหลัง นอกจากจะเน้นเรื่องการเปิดเผยข้อมูลแล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้ยังมีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากๆ และก็ใกล้ตัวพวกเราทุกคนเลย นั่นก็คือ การทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลของเราที่อยู่ในมือของภาครัฐครับ กฎหมายวางหลักการสำคัญไว้ชัดเจนเลยครับ 1. คือ รัฐต้องเก็บข้อมูลของเราเท่าที่จำเป็น และต้องบอกด้วยว่าจะเอาไปทำอะไร 2. คือ จะเอาข้อมูลเราไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้พร่ำเพรื่อไม่ได้เด็ดขาด ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากเราเป็นลายลักษณ์อักษร และ 3. ซึ่งสำคัญมากๆเลย คือ เรามีสิทธิ์ที่จะขอดูข้อมูลของตัวเราเองที่รัฐเก็บไว้ได้เสมอครับ และนี่คืออีกหนึ่งสิทธิ์ที่ทรงพลังมากครับ ถ้าเราไปเจอว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราที่รัฐเก็บไว้นั้น มันไม่ถูกต้อง เราไม่ได้ทำได้แค่บ่นนะครับ เราสามารถยื่นคำร้องเป็นหนังสือ เพื่อสั่งให้หน่วยงาน แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งลบข้อมูลนั้นทิ้งไปได้เลย นี่คือการให้อำนาจเราในการควบคุมข้อมูลของตัวเราเองอย่างแท้จริงเลยครับ เอาละครับ เมื่อรู้สิทธิ์ของเราแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด แล้วเราจะใช้สิทธินั้นได้อย่างไร มาดูคู่มือการใช้งานกฎหมายฉบับนี้แบบ step by step กันเลยครับ กระบวนการจริง ๆ แล้วไม่ซับซ้อนเลยครับ เราแค่ยื่นคำขอไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ถูกที่ แต่ถ้าหากว่าถูกปฏิเสธจำไว้เลยครับว่าเกมยังไม่จบนะ พวกเขาต้องให้เหตุผลกลับมาเป็นลายลักษณ์อักษร และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่เราจะใช้สิทธิ์ในขั้นต่อไป นั่นคือการยื่นอุทธรณ์ครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นกลไกที่สำคัญมากเลยครับ คือคำปฏิเสธของหน่วยงานรัฐเนี่ยไม่ใช่คำตัดสินสุดท้าย ถ้าเราไม่เห็นด้วย เราสามารถนำเรื่องนี้ไปสู่องค์กรที่เป็นกลาง นั่นก็คือคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้เขาพิจารณาคำขอของเราอีกครั้ง นี่แหละครับ คือระบบตรวจสอบและถ่วงดุลที่กฎหมายสร้างขึ้นมา และเพื่อให้เราไม่ต้องรอคอยแบบไม่มีจุดหมายนะครับ กฎหมายได้กำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนไว้ด้วย โดยทั่วไปแล้วคณะกรรมการเขาจะต้องพิจารณาคำอุทธรณ์ของเราให้เสร็จสิ้นภายใน 30 วัน นี่คือการรับประกันว่ากระบวนการจะมีความรวดเร็วและก็ไม่ถูกดึงเรื่องครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะครับ จะเห็นว่าพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวบทกฎหมายแห้งๆนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ที่อยู่ในมือของพวกเราทุกคน มันคือสิทธิ์ในการตั้งคำถาม สิทธิ์ในการตรวจสอบ และสิทธิ์ในการปกป้องข้อมูลของเราเอง กฎหมายได้มอบสิทธิในการรับรู้ให้เราแล้วคำถามสำคัญสุดท้ายจึงอยู่ที่ว่า เราจะนำสิทธินี้ไปใช้อย่างไร เพื่อสร้างสังคมที่โปร่งใสและน่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนครับ